ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธ.ก.ส.สาขาพาน ยินดีให้บริการค่ะ
ธ.ก.ส.สาขาพาน บริหารงานโดยนายธวัชชัยกิจเจริญ ผู้จัดการสาขา และนางมาลีรัตน์เถื่อนบุญ ผู้ช่วยผู้จัดการสาขา มีพนักงานทั้งสิ้น 18 คน เป็นสาขาหนึ่งใน 4 สาขาที่ดูแลรับผิดชอบลูกค้าเกษตรกรในพื้นที่อำเภอพาน ประกอบด้วย 4 ตำบลในความดูแลรับผิดชอบ ได้แก่ ตำบลเมืองพาน ตำบลป่าหู ตำบลดอยงาม และตำบลเวียงห้าว มีสถานที่ตั้งของสาขาอยู่ริมถนนพหลโยธิน เลขที่ 204 หมู่ 1 ตำบลเมืองพาน อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย มีรถโดยสารประจำทางและรถบริการสาธารณะผ่านตลอดเวลา มีป้ายสัญลักษณ์ติดตั้งที่ความสูงประมาณ 20 เมตร ซึ่งผู้มาใช้บริการสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้สาขายังมีปักหมุด GPS ในการสืบค้นที่ตั้ง ระบุคำสืบค้น ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาพาน บริเวณภายในสำนักงานมีป้ายบอกทิศทางจุดบริการด้านต่างๆของสาขา เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ โดยให้บริการด้านการเงินตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 15:30 น.ต่อเนื่องไม่หยุดพักเที่ยง ด้านสินเชื่อตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ภายในอาคารสำนักงานมีการจัดพื้นที่ให้กว้างขวาง สะดวกต่อการให้บริการลูกค้า มีแสงสว่างเพียงพอ มีการติดตั้งอุปกรณ์ด้านความปลอดภัย และสัญลักษณ์แสดงพื้นที่ในจุดที่สำคัญหรืออันตราย และการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่เป็นต้น มีสิ่งอำนวยความสะดวกแก่ลูกค้าที่มาใช้บริการ เช่น ที่นั่งรอรับบริการ หนังสือพิมพ์ น้ำดื่ม คอมพิวเตอร์สำหรับสืบค้นข้อมูล จุดบริการชาร์จโทรศัพท์ ที่จอดรถ ห้องน้ำสำหรับลูกค้าที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ รวมถึงผู้พิการสามารถเข้าถึงตามกฎกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อาทิเช่น รถเข็นสำหรับผู้พิการ จุดจอดรถ ทางลาดสำหรับรถเข็น ห้องน้ำสำหรับผู้พิการ สัญญาณเสียงสำหรับขอความช่วยเหลือเป็นต้น มีการออกแบบและลำดับขั้นตอนการให้บริการด้านการเงินและสินเชื่อ เพื่อให้ลูกค้าเข้าใจง่าย พร้อมจัดเจ้าหน้าที่คอยดูแลคัดกรองด้านเอกสารและระบบคิว เพื่อให้ลูกค้าได้รับคำแนะนำและใช้บริการได้อย่างถูกต้องเป็นธรรม การให้บริการด้านการเงิน เช่น การฝากถอนชำระหนี้ชำระค่าสินค้า และบริการการโอนเงินเป็นต้น ด้านสินเชื่อ เช่น การให้คำปรึกษาปัญหาหนี้สินนอกระบบ การให้สินเชื่อเพื่อเป็นทุนในการประกอบอาชีพ การบริการรับเรื่องร้องทุกข์เกี่ยวกับการทำธุรกรรมการเงิน เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ทั้งนี้สาขาได้จัดทำแบบประเมินความพึงพอใจต่อการให้บริการของพนักงานของสาขา โดยจะนำผลมาสรุปเป็นรายเดือนเพื่อปรับปรุงพัฒนาการให้บริการต่อไป มีการนำระบบเทคโนโลยีมาสนับสนุนให้บริการประชาชน เพื่อให้สามารถใช้บริการได้ทุกที่ทุกเวลา เพื่อลดปัญหาความแออัดของลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการกับธนาคาร ได้แก่ เว็บไซต์แผ่นดินทอง เพื่อเป็นสื่อกลางและช่องทางส่งผ่านความรู้ ข้อมูลข่าวสารด้านการเกษตร แอปพลิเคชัน A-Mobile ซึ่งสามารถจ่ายเงิน โอนเงิน ชำระค่าสินค้าผ่านสมาร์ทโฟนได้ทันที Line BAAC Connect แจ้งเตือนเงินเข้าออกผ่าน Line ฟรี และอีกหนึ่งบริการคือ SMS Alert ซึ่งเป็นการแจ้งเตือนการเคลื่อนไหวของบัญชีผ่านระบบ SMS สามารถใช้ได้กับโทรศัพท์มือถือทุกรุ่น โดยไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ทำให้การใช้ชีวิตง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น ซึ่งได้รับความพึงพอใจจากลูกค้าที่สมัครใช้บริการเป็นอย่างมาก
ถ้าจะถามถึงข้อดีของการสมัคร SMS ของธ.ก.ส.นะคะ ก็รู้สึกว่ามีความสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ ไม่ต้องเข้ามา เอาสมุดมาปรับที่ธนาคารค่ะ เราก็สามารถรู้ได้ว่าเงินเข้าเท่าไหร่เงินออกเท่าไหร่ โดยที่จะมีข้อความเด้งขึ้นมาค่ะ มันสร้างความสะดวกสบายให้กับลูกค้าอีกทางหนึ่งได้เลยค่ะ สำหรับ ระดับคะแนนความพึงพอใจก็ขอให้เต็ม 10เลยแล้วกันค่ะ เพราะว่าธนาคารมีพัฒนาการในเรื่องของระบบที่ดีขึ้นมากค่ะ
ธ.ก.ส.สาขาพาน มุ่งมั่น พัฒนาการให้บริการที่เป็นเลิศ เพื่อให้ลูกค้าเข้าถึงง่าย ได้รับความสะดวกรวดเร็ว โดยการเปิดจุดบริการแก่ลูกค้าอีก 4 แห่ง เพื่อเพิ่มทางเลือกให้แก่ลูกค้าในพื้นที่ห่างไกล เป็นการลดปัญหาความแออัด และคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค้าในสถานการณ์โควิด -19 ดังนี้ 1. จุดบริการสาขาย่อย 6 แยก ตั้งอยู่ที่ตลาดสด 6 แยก เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 2. จุดบริการสถาบันการเงินชุมชนเหมืองหลวง ตำบลป่าหุ่ง เปิดให้บริการทุกวันอังคาร ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 3. จุดบริการองค์การบริหารส่วนตำบลดอยงาม ตำบลดอยงาม เปิดให้บริการทุกวันพุธ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา และ 4. จุดบริการสถาบันการเงินชุมชนบ้านสันใต้ ตำบลเวียงห้าว เปิดให้บริการทุกวันพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา
เจ้าสำหรับตัวเจ้านะ แต่ก็นี่ตัวข้าเจ้านี่ต้องไปใช้บริการต้องไป ด้วยเครื่องเนาะมันอันตรายนะเจ้าไหนจะบ่สะดวกสบายสิ้นเปลืองค่าใช้จ่าย แต่ตอนนี้พอได้มีจุดบริการธ.ก.ส.อยู่นี่นี่ เดินมาแบบกี่ก้าวก็ถึงแล้วเจ้า สะดวกสบายปลอดภัยด้วยเจ้า
ทั้งหมดนี้ส่งผลให้ธ.ก.ส.สาขาพาน ได้รับรางวัลด้านการบริหารงานหลายรางวัล ซึ่งเป็นข้อรับรองถึงการวางแผน จัดการ และการบริหารงานได้เป็นอย่างดี บัดนี้เราพร้อมแล้วที่จะให้บริการแก่ประชาชนในรูปแบบศูนย์ราชการสะดวก GECC Government Easy Contact Center.